สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็คือ T-84 Oplot T รถถังหลักของกองทัพบกไทยที่ถูกจัดซื้อจากประเทศยูเครน และได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของประเทศไทยโดยเฉพาะ T-84 Oplot T เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรถถัง T-80 ของโซเวียตโดยมีการปรับปรุงระบบหลายด้านเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รุ่นที่ประเทศไทยจัดซื้อนี้เรียกว่า Oplot T โดย T ย่อมาจากไทยแลนด์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นเวอร์ชันเฉพาะของไทย รถถัง Oplot T ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เค เอ็ม ดี บี หก ที ดี สอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ซึ่งสามารถให้ความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศครุขระ นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยถังน้ำมันเต็มความสามารถในการเคลื่อนที่สูงทำให้เหมาะกับภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทย ในด้านระบบอาวุธ Oplot T ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะและแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้น ระบบป้อนกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติทำให้สามารถลดจำนวนลูกเรือได้เหลือเพียง สาม นาย คือผู้บังคับการพลยิงและพลขับซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ Oplot T ยังมาพร้อมกับระบบเกราะแบบผสมผสาน ทั้งเกราะเชิงรับและระบบป้องกันแบบ Active โดยมีเกราะเสริมแบบ Explosive Reactive Armor เอ อาร์ รุ่น Duplex ที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบตันเดมได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของเทคโนโลยี Oplot T ติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย รวมถึงกล้องตรวจจับความร้อนกล้องมองกลางคืนและระบบตรวจจับเลเซอร์ทำให้สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืนหรือในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพของปืน ช่วยให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ รถถัง Oplot T ของไทยยังได้รับการติดตั้งระบบปรับอากาศและระบบป้องกันนิวเคลียร์ เคมีและชีวภาพซึ่งเหมาะสมกับการปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศของประเทศไทย รวมถึงในสถานการณ์ที่มีภัยคุกคามจากอาวุธทำลายล้างสูง ประเทศไทยได้สั่งซื้อ Oplot T จากยูเครนจำนวน สี่สิบเก้า คันในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด และเริ่มรับมอบตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยมีการส่งมอบอย่างต่อเนื่องจนถึงปี สองพันสิบแปด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Oplot T ยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักของหน่วยยานเกราะไทย โดยมีการดูแลบำรุงรักษาและอัปเกรดระบบบางส่วนให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ แม้จะมีปัญหาล่าช้าในการส่งมอบในช่วงแรก เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในยูเครน แต่ในที่สุดกองทัพไทยก็ได้รับรถถังครบตามสัญญา และมีรายงานว่ารถถังเหล่านี้ได้ผ่านการฝึกใช้งานจริงในหลายพื้นที่ รวมถึงในการฝึกผสมระหว่างประเทศด้วย สิ่งที่ทำให้ Oplot T โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีของโลกตะวันออกและการปรับให้เข้ากับมาตรฐานการใช้งานของไทย ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสมดุลทางด้านพลังยิง การป้องกันและความคล่องตัว ในด้านราคา Oplot T มีต้นทุนต่อคันประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นในภูมิภาค แต่ด้วยเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ได้รับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับการเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพ ปัจจุบันมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยอาจอัปเกรดหรือจัดหารถถังเพิ่มเติมในอนาคต โดยอาจมีการพิจารณานำเทคโนโลยีไร้คนขับหรือ เอ ไอ มาผนวกกับยานเกราะรวมถึงการปรับปรุงระบบสื่อสารและระบบรบเครือข่าย เพื่อเพิ่มความสามารถในสงครามยุคใหม่ แม้จะมีคู่แข่งอย่าง วี ที สี่ จากจีนหรือ ที เก้าสิบ จากรัสเซียแต่ Oplot T ก็ยังคงได้รับการยอมรับในเรื่องขององค์การปกป้องลูกเรือ ความสามารถในการรบและความเหมาะสมกับภูมิประเทศของประเทศไทย ท้ายที่สุดนี้รถถัง T-84 Oplot T ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความพยายามของกองทัพไทยในการยกระดับขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันและอนาคต เป็นการลงทุนที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในด้านความมั่นคงของประเทศได้อย่างชัดเจน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับรถถัง Oplot T คันนี้ คิดว่าคุ้มค่ากับราคาหรือไม่หรือมีรถถังรุ่นไหนที่คุณอยากเห็นกองทัพไทยนำเข้ามาใช้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ